ขณะที่พระบรมศาสดาประทับอยู่ณนิโครธาราม กรุงกบิลพัสดุ์นั้น มีเจ้าชายในสักยวงศ์หลายพระองค์ได้เสด็จออกบรรพชาเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์ตามทางแห่งพระพุทธองค์ พระโลกนาถสำราญพระอริยบทอยู่ณนิโครธาราม ตามพระอัธยาศัยพอสมควรแล้ว ทรงละกบิลพัสดุ์ไว้เบื้องหลัง เสด็จสู่แคว้นมัลละ สำราญพระอริยบทอยู่ณอนุปิยัมพวัน เมื่อพระศาสดาจากไปแล้ว เจ้าสักยะทั้งหลายวิพากษ์วิจารณ์กันว่า เจ้าชายเป็นอันมากได้ออกบวชตามพระศาสดา ยังเหลือแต่เจ้าชายอานนท์ เจ้าชายอนุรุต เจ้าชายมหานาม และเจ้าชายภัททิยะเป็นต้น ไม่ได้ออกบวชตาม ความจริงเจ้าชายเหล่านี้น่ะพระญาติได้ถวายให้เป็นเพื่อนเล่นเป็นบริวารของพระสิทธัตถะในวันขนานพระนาม เจ้าชายเหล่านี้เนี่ยคงไม่ใช่พระญาติของพระพุทธองค์กระมัง จึงเฉยอยู่ไม่ได้ออกบวชตามไป เจ้าชายมหานามซึ่งเป็นผู้ใหญ่ ได้ฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังนี้รู้สึกละอายพระทัย จึงปรึกษากับพระอนุชาคือเจ้าชายอนุรุตว่า เราสองคนพี่น้องเนี่ยควรจะออกบวชสักคนหนึ่ง ในที่สุดตกลงกันว่า ให้พระอนุชาออกบวช แต่พระมารดาไม่ทรงอนุญาต ลูกรักพระนางตรัส เจ้าจะบวชได้ยังไง การบวชนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะ เจ้าต้องเสวยวันละครั้ง ต้องเสด็จด้วยพระบาทเปล่า ต้องบรรทมอย่างง่ายๆ ปราศจากฟูกหมอนอันอ่อนนุ่มนะ ใช้ไม้เป็นเขนย ต้องอยู่ตามโคนไม้หรือท้องถ้ำ เมื่อต้องการของร้อนก็ได้ของเย็น เมื่อต้องการของเย็นก็ได้ของร้อน ด้วยเหตุนี้น่ะแม่จึงไม่ต้องการให้เจ้าบวช ข้าแต่พระมารดา หม่อมฉันน่ะทราบว่าการบวชน่ะเป็นความลำบากและไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย แต่เมื่อพระญาติหลายพระองค์ซึ่งเคยมีความสุขสบายอย่างหม่อมฉัน ยังสามารถบวชได้ ทำไมหม่อมฉันจะบวชบ้างไม่ได้ล่ะ อีกประการหนึ่งน่ะพูดถึงความสะดวกสบาย พระศาสดาเคยสะดวกสบายกว่าหม่อมฉันมากนัก พระองค์ยังสามารถอยู่ได้โดยไม่เดือดร้อน ทำไมหม่อมฉันจะอยู่ไม่ได้ น่าจะมีความสุขอะไรสักอย่างหนึ่งมาทดแทนความสะดวกสบายที่เสียไป และก็เป็นความสุขที่ดีกว่าประณีตกว่า หม่อมฉันคิดว่าหม่อมฉันทนได้ ลูกรัก ถึงแม้เจ้าจะทนอยู่ในเพศบรรพชิตได้เนี่ย แต่แม่ทนไม่ได้ แม่ไม่เคยเห็นลูกลำบาก และแม่ไม่ต้องการให้ลูกลำบากด้วย ลูกน่ะเป็นที่รักสุดหัวใจของแม่ แม่ไม่อยากจะอยู่ห่างลูกแม้เพียงวันเดียว จะกล่าวใยถึงจะยอมให้ลูกไปบวช ซึ่งจะต้องอยู่ห่างแม่เป็นแรมปีน่ะ อันหนึ่งล่ะแม่น่ะไม่เห็นว่าจำเป็นอย่างไรเลยที่จะต้องบวช ถ้าลูกต้องการจะทำความดีเป็นอยู่อย่างคฤหัสถ์ก็ทำได้ และก็ดูเหมือนจะทำได้สะดวกกว่าได้ซ้ำไป อย่าบวชเลยลูกรักเชื่อแม่เถอะ ว่าแล้วพระนางก็เอาพระหัตถ์ลูบเส้นพระเกศาเจ้าชายด้วยความกรุณา ข้าแต่พระมารดา พูดถึงความลำบากเนี่ย ยังมีคนเป็นอันมากในโลกนี้ลำบากกว่าเรานะ หรืออย่างน้อยก็ลำบากกว่าบรรพชิต พูดถึงเรื่องการต้องจากกันระหว่างแม่กับลูกเนี่ย ยังมีการจากกันอีกอย่างหนึ่งซึ่งร้ายแรงยิ่งกว่าการจากไปบวช นั่นก็คือการต้องจากเพราะความตายมาถึงเข้า และทุกคนก็จะต้องตายหลีกไม่พ้นน่ะ ถูกแล้วที่มารดาบอกว่าการทำความดีนั้นน่ะอยู่ที่ไหนก็ทำได้ แต่การบวชน่ะอาจจะทำความดีได้มากกว่า เพราะมีโอกาสมากกว่านะ ถ้าเปรียบด้วยภาชนะสำหรับรองรับน้ำเนี่ย ภาชนะใหญ่อ่ะย่อมรองรับน้ำได้มากกว่าภาชนะเล็ก และภาชนะที่สะอาดน่ะย่อมไม่ทำให้น้ำสกปรก เพราะฉะนั้นลูกจึงเห็นว่าการบวชน่ะเป็นเสมือนภาชนะใหญ่ที่สะอาด เหมาะสำหรับรองรับน้ำคือความดี ลูกรู้ได้ยังไง ในเมื่อลูกยังไม่ได้บวช ความคิดน่ะอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงก็ได้ ลูกยังไม่รู้หรอก แต่ลูกอยากจะลอง เอาอย่างนี้ดีไหมล่ะ คือถ้าเจ้าชายภัททิยะพระสหายของเจ้าบวช แม่ก็อนุญาตให้เจ้าบวชได้ พระนางเข้าพระทัยว่า ยังไงเสียเจ้าชายภัททิยะนะคงไม่บวชแน่ เจ้าชายอนุรุทธดีพระทัยมากที่พระมารดาตรัสคำนี้ พระองค์รีบเสด็จไปหาพระสหายตรัสว่า ภัททิยะ ข้าพเจ้าปรารถนาจะบวชตามเสด็จพระศาสดา แต่การบวชของข้าพเจ้าน่ะเนื่องอยู่ด้วยท่าน คือพระมารดาตรัสว่า ถ้าท่านบวชจึงจะอนุญาตให้ข้าพเจ้าบวชได้ สหาย เจ้าชายภัททิยะตรัสตอบ ข้าพเจ้าก็คิดจะบวชอยู่เหมือนกัน ได้ยินคนเขาวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วรู้สึกไม่ค่อยจะสบายใจเลย พระศาสดายังบวชอยู่ได้ ทำไมพวกเราจะบวชไม่ได้ล่ะ เจ้าชายอนุรุทธดีพระทัยเป็นที่สุด เมื่อทูลพระมารดาแล้วทั้งสองสหาย ก็ได้ชักชวนเจ้าชายอีกสี่พระองค์ก็คือ เจ้าชายอานนท์ เจ้าชายภัคคุ เจ้าชายกิมเพละ และเจ้าชายเทวทัตเป็นหกพระองค์ เสด็จออกจากพระนครกบิลพัส มุ่งสู่อนุปิยัมพวันแคว้นมัลละ เมื่อเสด็จถึงพรมแดนระหว่างแคว้นสกะและแคว้นมัลละ พระราชกุมารทั้งหกก็รับสั่งให้นายอุบาลีภูสามาลาซึ่งตามเสด็จมาส่ง กลับไปสู่นครกบิลพัส พร้อมด้วยเปลื้องพระภูษาซึ่งมีราคามาก มอบให้อุบาลีนำกลับไป ในขณะที่หกพระราชกุมารและอุบาลีภูสามาลาจะแยกกันนั้น ราวปานประหนึ่งว่าจะถึงซึ่งอาการร้องไห้ มหาปฐพีมีอาการสะท้านสะเทือนเหมือนจะแยกออกจากกัน อุบาลีจำใจจากพระราชกุมารกลับมาทางเดิมได้หน่อยหนึ่งจึงคิดว่าการที่จะนำเครื่องประดับอันมีค่า ซึ่งเจ้าของสละแล้วโดยปราศจากความใยดีไปขายเลี้ยงชีพตามคำของพระราชกุมารนั้น ปานประหนึ่งผู้กลืนน้ำลายซึ่งเจ้าของถมแล้วจะประโยชน์อะไรที่จะทำอย่างนั้น เกิดสังเวชสลดจิต จึงเอาเครื่องประดับเหล่านั้นแขวนไว้กับกิ่งไม้แห่งหนึ่ง แล้ววิ่งกลับไปแจ้งความประสงค์กับพระราชกุมารว่า ข้าแต่นาย ข้าพเจ้าขอตามเสด็จไปด้วยเพื่อจะได้รับใช้พระองค์ต่อไป พระราชกุมารทั้งหกทรงปรึกษากันอยู่ครู่หนึ่ง จึงยินยอมให้อุบาลีตามเสด็จด้วย พระราชกุมารทั้งหกพระองค์เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ทูลขอบรรพชาอุปสมบท และทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์ทั้งหลายมีทิฏฐิมานะมาก เมื่อบวชพร้อมด้วยอุบาลีซึ่งเป็นคนรับใช้มาก่อน ถ้าข้าพระองค์ทั้งหลายบวชก่อน ก็จะพึงใช้อำนาจกับเขาอีก เพราะฉะนั้นขอให้พระผู้มีพระภาคให้การอุปสมบทแก่อุบาลีก่อนเถิด เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้อภิวาท ลุกรับเข้าเมื่ออุปสมบทแล้ว เป็นการทำลายทิฏฐิมานะไปในตัว เพื่อประโยชน์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ เมื่อบวชแล้วไม่นาน พระภัททิยะ พระภัคคุ พระกิมพิละ และพระอนุรุต ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ พระเทวทัต ได้สำเร็จฌานแห่งปุถุชน พระอานนท์ซึ่งมีพระเพรัตศีละเป็นอุปชายะ และมีพระปุณณมันตานีบุตรเป็นพระอาจารย์ ได้สำเร็จเป็นโสดาบัน หลังจากอุปสมบทแล้วสิบเก้าพรรษา พระอานนท์ได้รับตำแหน่งเป็นพุทธอุปถากดังกล่าวแล้วแต่หนหลัง